สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สามนะคะ วิ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็วิ่งสี่นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่น เด่นอยู่ที่สองนะคะ วิ่งเก้า แล้วก็วิ่งห้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สองนะคะ แอดก็จะให้สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสามสามสอง แล้วก็สองห้าห้าสองนะคะ เก้านะคะ เก้าแอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า แล้วก็เก้าหกหกเก้านะคะ สำหรับห้านะคะ แอดก็จะให้ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับสองนะคะแอดก็จะชอบสองหนึ่ง สองหนึ่งกับสองห้านะคะ สองศูนย์กับสองสามก็เป็นตัวรองนะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบ เก้าสอง กับเก้าหกนะคะ เก้าศูนย์กับเก้าสามก็เป็นตัวรองนะคะ สำหรับห้านะคะแอดก็จะชอบ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดกับห้าเก้าก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้สองสอง เก้าเก้า แล้วก็ห้าห้านะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ หนึ่งสองหนึ่ง สี่เก้าหก สองห้าหนึ่ง แล้วก็สองเก้าห้านะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองนะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะ ก็จะมีสองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง เก้าสองสองเก้า เก้าหกหกเก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ ก็จะดึงสองสองนะคะ ลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ สำหรับชุดตัวรอง ชุดตัวรองนะคะก็จะมีสองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสามสามเก้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่สิบแปดนะคะเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ